สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอากรวิชัย และนี่คือ แม่ของผม แม่บี ตั้งแต่ผมลืมตาดูโลก แม่เฝ้าดูแล ไม่ว่าแม่จะไปท่องเที่ยวที่ไหน แม่ก็จะพาผมไปด้วย
อุ่นใดๆโลกนี้
ดูแลสั่งสอนให้ผมเป็นคนดี แม่เป็นให้ผมได้ทุกอย่าง แม่ผมเป็นครู แม่ผมเป็นหมอ แม่ผมเป็นเทรนเนอร์ สอนให้ผมออกกำลังกาย ผมอยากจะบอกแม่ว่า ผมรักแม่มากนะครับ ผมสัญญาจะเป็นเด็กดี เป็นคนดีของสังคม จะตั้งใจเรียน ผมรักแม่มากนะครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน